สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราเปิดรายการกันด้วยภาพการบุกทลายบ่อน ย่านเตาปูนซึ่งเป็นการจับอีกครั้งหนึ่งครั้งใหญ่ในเขตกรุงเทพมหานครได้นักพนันนั้นประมาณ200คนเรื่องนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับสำหรับการบุกทลายบ่อนในกรุงเทพมหานครจริงๆมีข้อมูลอีกว่ามีอีกหลายแห่งไม่ว่าจะเป็นบ่อนขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กเต็มไปหมดนะฮะในพื้นที่กรุงเทพรวมไปถึงจังหวัดใหญ่ๆด้วย คนที่ออกมาพูดเรื่องนี้แล้วพยายามผลักดันนะฮะให้เกิดการจัดการเนี่ยจริงๆในฐานะตัวแทนประชาชนก็คือสสเคยหยิบเอาเรื่องนี้มาอภิปรายในสภาครั้งหนึ่งแล้ว ในวันแถลงนโยบายของรัฐบาลก็เป็นที่ฮือฮานะครับ
ผมขออนุญาตเจ้าหน้าที่เปิดคลิป วิดีโอ ที่ผมส่งสายลับเข้าไปแอบถ่ายมา มีโต๊ะบาคาร่ามีโต๊ะทัวร์ มีโต๊ะ slot machine 20 30 ถึง 100 โต๊ะ เจ้าหน้าที่ช่วยกรุณาเปิด วิดีโอให้ดูหน่อยเถอะครับผมอุตส่าห์ส่งสายลับเสี่ยงตายเข้าไปถ่าย แล้วที่นี่นะครับยังไม่จบฮะยังปล่อยให้เยาวชนเข้าไป เอาเยาวชนเข้าไปเพราะในบ่อนเขากินฟรี ก็เข้าไปกินเข้าไปเล่น slot machine แล้วทำไมล่ะครับ แล้วเข้าออก อันนี้เดี๋ยวท่าน ผู้เกี่ยวข้องอาจจะสงสัยว่าไอ้ถ่ายมาเมื่อไหร่ไอ้วันที่นี่ไปทำเอาเองหรือเปล่า อันนี้เป็นโต๊ะ slot machine ตอนนี้วันนี้ปิดอยู่ฮะเหตุที่ปิดก็เพราะว่าท่านให้เกียรติรัฐบาลว่าแถลงนโยบายเลยขอปิดวันหนึ่ง
สวัสดีครับคุณชูวิทย์ครับ
สวัสดีครับคุณอดิศักดิ์ครับ
ครับผม เอางี้ก่อนมองเหตุการณ์ก่อนได้ไหมครับ มองการบุกทลายบ่อนเตาปูนคราวนี้ยังไงฮะ
ครับ ผมมองดูแล้วเป็นเรื่อง ธรรมชาติฮะ เหตุที่บอกว่าเป็นธรรมชาติเพราะไปจับเมื่อไหร่ก็ได้ฮะ
ฮะ
วันนี้ไปจับอีกก็ได้อีก
เอาเขาปิดไปแล้วเนี่ย
เปิดปิดตอนเช้าก็เปิดตอนเย็นนะฮะ และยังมีบ่อนอื่นๆอีกมาก บ่อนที่ทำนองเดียวกับบ่อนเตาปูนเนี่ยในกรุงเทพผมบอกแล้วว่ามีทั้งหมด11บ่อน นะครับ
ครับ
เพชรพระราม3พระโขนงพัฒนาการ101เยาวราช มีปิ่นเกล้าเห็นไหมไปจับเมื่อไหร่ก็เจอ ทีนี้
อันนี้เป็นบ่อนขนาดใหญ่ถูกไหมฮะ
เล่นกัน200คนขึ้นทั้งนั้นนะฮะ
เราเรียกว่าบ่อนขนาดใหญ่เพราะคุณชูวิทย์แบ่งประเภทบ่อนไว้
ผมเรียกบ่อนอมตะ บ่อนอมตะหมายความว่าเขาไม่ได้เคลื่อนย้าย นะอยู่ที่ใดก็อยู่ที่นั้นฮะอยู่เตาปูนก็อยู่เตาปูนอยู่เตาปูนนี่จับไปหลายครั้งแล้วนะครับ
ครับ
เห็นได้จากตำรวจในตั้งชื่อว่า The Cat Again Again แปลว่าอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ครั้งหน้าเขาต้องมี again อีกฮะเพราะ The Cat Again Again ไปเรื่อยๆเพราะจับมันไม่สิ้นสุดนะฮะ
ท่านผบชนเนี่ยคราวที่แล้วเป็นกองปราบ
ครับ
ไปจับทีหนึ่งละ
ก่อนหน้านั้นก็เคยอีกแล้วฮะ
ก็เคย
ก่อนหน้ากองปราบนี่ก็เคยอยู่แล้ว
แต่ว่าจับแล้วเปิด
ครับ
เปิดแล้วปิดเสร็จแล้วเพื่อเป็นบ่อนอมตะ
เปิดโดยตลอด ครับก็จะเป็นบ่อนประเภทหนึ่งเขาเรียกบ่อนอมตะ
ครับ
นะครับ101ก็เช่นกันเยาวราชก็เช่นกันอาจจะมีบ่อนอีกแบบหนึ่งก็เป็นบ่อนใหญ่ บ่อนใหญ่เนี่ยเป็นบ่อนธรรมดาซึ่งอาจจะเปิดมาในช่วงระยะเวลาหนึ่งพอโดนจับก็เลิกกันไป
ครับ
มีพื้นที่หรือประชาชื่นดอนเมืองลาดพร้าว112อีกบ่อนอีกประเภทหนึ่งคือบ่อนชาวบ้าน บ่อนชาวบ้านบ่อนตีไก่ชนงัวนะบ่อนตามวิถีชีวิตบ่อนตามงานวัดงานศพ20 30 40 คนอันนี้เล่นสัก 2-3 วันแล้วก็เลิกกันไป มีเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าจำนวนประเภทของบ่อนนี่ไม่ใช่เฉพาะในกรุงเทพเท่านั้น
ครับ
ต่างจังหวัดหัวเมืองใหญ่ๆอย่างที่คุณอดิศักดิ์พูดนี้มีอีกเยอะ ครับ
ครับแล้วยังไงฮะคุณชูวิทย์รู้ข้อมูลเหล่านี้แต่ว่าในพื้นที่เขาไม่รู้
เอาพื้นที่เขารู้อยู่แล้วนี่หมายถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจใช่ไหมครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นบุคคลแรกที่รู้ผมยืนยันนะเป็นบุคคลแรกที่รู้ว่ามีบ่อนที่ไหนหรือบ่อนจะเปิดก็ต้องไปเคลียร์ก่อนอย่าลืมนะครับว่าบ่อนนี้ไม่เคยไปเคลียร์สรรพากรสัมปทานมิตรไม่ต้องไปขอก่อสร้าง
ครับ
สร้างเสร็จเคลียร์กับบุคคลเดียวก็คือตำรวจและที่สำคัญก็คือว่าคนที่จะเป็น connector เนี่ยคือเชื่อมต่อเนี่ยไม่ใช่เจ้าของบ่อนนะคนจะมักจะเข้าใจผิดว่าเจ้าของบ่อนเป็นคนไปเคลียร์ไม่ใช่ครับผมยืนยันว่าไม่ใช่บุคคลคนนี้สำคัญมากครับเป็นบุคคลที่เป็นคนที่จะเชื่อมต่อรู้จักเจ้าหน้าที่ตำรวจจะรู้จัก นักการเมือง มีความ สนิทสนมมีความสายสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็มีความเชื่อใจกันเขาเป็นคนจัดสรรเงินไปให้กับผู้ที่เกี่ยวข้อง
เป็นระบบแบบนี้
ครับ
บ่อนอมตะเนี่ย200 คนเล่นในครั้งเดียวกันบ่อนขนาดเล็กขนาดกลางเขาจ่ายกันยังไงคุณวิทย์มีข้อมูล
ยกตัวอย่างนะฮะที่ผมพูดที่บ่อนที่รัชดาใจกลางเมืองเนี่ยรายได้วันละ10 ล้านบาทแล้วก็เอาไปเคลียร์วันละ2ล้านบาทก็ได้กำไรอยู่ประมาณ8ล้านบาทแต่คุณอดิศักดิ์ต้องเข้าใจผู้ชมทางบ้านต้องเข้าใจว่าบ่อนนี่ก็คือธุรกิจประเภทหนึ่งมันก็มีวันที่เยอะบางวันก็น้อยขายดีขายไม่ดีแล้วครับมันไม่ใช่ทุกวันจะขายเท่านี้ทุกวันนะครับบางวันอาจจะได้เป็นรายได้วันละ12ล้าน15ล้านบางวันอาจจะ8ล้าน แต่เขาเคลียร์เนี่ย2ล้านทุกวัน วันละ2ล้านทุกวัน
พอเดือนหนึ่งก็60 ล้านละใช่ไหมฮะ
ครับรายได้มันก็เยอะฮะ รายได้มันก็ไปถึง 400-500 ล้าน
แต่การจับแบบนี้คุณชูวิทย์บอกตอนต้นว่ามันปกติ
ครับ
เพราะว่ามันจับแล้วเดี๋ยวก็เปิดใหม่จับเช้าเปิดเย็นอ่ะพูดง่ายๆก็ได้เมื่อนั้นแสดงว่ามันยังไงฮะการจับคราวนี้มันมีนัยยะสำคัญอะไรบางอย่างไหมฮะ
จับเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อนั้นนะฮะ ครับ บางท่านก็บอกว่าไปจับทางฝ่ายการเมืองไปอยู่ฝั่งตรงข้ามคืออย่างนี้ไอ้เรื่องนั้นนะผมไม่อยากจะพูดเพราะพูดกันมันก็ไม่จบไม่สิ้นนะฮะ
ครับ
สำคัญคือเราจะไม่ต้องสิ้นเปลืองงบประมาณเอาเจ้าหน้าที่ตำรวจไปนั่งเฝ้าเป็นเดือนแล้วก็เขาไปจับแล้วจับแล้วเขาก็เปิดอีกแล้วคุณก็ไปจับอีกแล้วที่ไม่จบนะฮะ
ครับ
ส่งศาลปรับ1,000ออกมาเดินแล้วเห็นไหม
ฮะ
อ่ะ ถูกไหมล่ะครับเพราะว่ากฎหมายมันมีอยู่แค่นั้นพรบการพนันเนี่ยโอ้โหมันตั้ง 50-60 ปีไม่เคยปรับปรุง
ครับ
ดังนั้นที่ผมแนะนำก็คือว่าแก้ไขยกร่างพรบการพนันใหม่
แม้รัชกาลที่ 6 จะทรงประกาศให้เลิกบ่อนเบี้ยรวมถึงหวยทำให้การพนันกลายเป็นสิ่งผิดกฎหมายแต่การลักลอบเล่นการพนันยังคงมีอยู่ทั่วไป เป็นเหตุให้ต่อมาสยามต้องมีการออกกฎหมายพระราชบัญญัติการพนันพุทธศักราช 2478 ซึ่งยังเป็นกฎหมายที่ใช้ต่อมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน กฎหมายฉบับนี้แบ่งประเภทการพนันออกเป็น2บัญชี บัญชีกเป็นประเภทที่ห้ามเล่นเด็ดขาดเว้นแต่รัฐจะออกพระราชกฤษฎีกากำหนดสถานที่ให้เล่นได้ ในสมัยนายควงอภัยวงศ์เป็นนายกรัฐมนตรีเคยออกพระราชกฤษฎีกาพุทธศักราช 2482 ให้ตั้งคาสิโนขึ้นที่อำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก่อนถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจนต้องยกเลิกในเวลาต่อมา บัญชีขอเป็นการพนันที่ประชาชนสามารถขออนุญาตเล่นได้ตามกฎกระทรวงฉบับที่ 17 พุทธศักราช 2503 โดยต้องเสียค่าธรรมเนียมใบอนุญาตตามประเภทของการพนัน แม้จะมีกฎหมายแต่การลักลอบเล่นการพนันยังมีอยู่ทั่วไป ยิ่งห้ามก็ยิ่งเล่น ข้อมูลจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติย้อนหลัง 10 ปีพบว่ามีการจับกุมคดีการพนันรวมจำนวน 788,141 ครั้ง และมีจำนวนผู้ถูกจับกุมทั้งสิ้น 2,389,299 ราย แต่นี่เป็นเพียงตัวเลขการจับกุมไม่ใช่ตัวเลขของผู้เล่นการพนันที่เป็นอยู่ เป็นที่รู้ดีกันว่าพระราชบัญญัติการพนันฉบับนี้เก่าและล้าสมัยเกินไปสำหรับการจัดการสภาพปัญหาการพนันที่เป็นอยู่ในปัจจุบันซึ่งวันนี้ได้พัฒนาไปไกลเกินกว่าที่กฎหมายจะตามได้ทัน
คือการพนันเนี่ยที่ระบุอยู่ในพรบฉบับเนี่ยมันโบราณมันไม่เข้ากับยุคสมัย
เช่น
ยกตัวอย่างเช่นในการพนันเนี่ยไม่ได้ระบุถึงประเภทของบาคาร่าเลยแต่ทุกวันนี้คนก็เล่นบาคาร่ากันทั่วบ้านทั่วเมือง
ต้องไประบุทำไมในเมื่อเป็นการพนัน
ทีนี้ในพรบการพนันเนี่ยระบุอยู่อย่างเดียวว่าการเล่นเนี่ยบางทีไปเล่นถึงงานวัดไปเล่นทอยกองคุณเล่นเหรอไปเล่นแบบ
ครับ
การละเล่นแบบโบราณซึ่งในสมัยก่อนเล่นกันผ่านยุคสมัยไปแล้วไม่เล่นและโดยเฉพาะในอนาคตเนี่ยมีบ่อนที่เรียกว่าบ่อนออนไลน์การพนันออนไลน์การพนันบอลออนไลน์การแทงออนไลน์ไม่ต้องไปบ่อนฮะผมเอาเงินเข้าบัญชี 500,000 เสร็จแล้วผมก็นั่งเล่นไปเขาก็จะตัดไปเรื่อยๆถ้าได้เขาก็เอาเงินเข้าบัญชีให้
ครับ
อย่างนี้ในพรบการพนันไม่ได้เขียน
การพนันออนไลน์กำลังได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเพราะมีรูปแบบรวมถึงอัตราต่อรองที่มีความหลากหลายภายใต้ความเชื่อมั่นในการใช้จ่ายเงินผ่านระบบอินเทอร์เน็ตที่เพิ่มสูงขึ้น เราสามารถแบ่งการพนันออนไลน์ได้เป็น 4 ประเภทกว้างๆ คือ 1. ทายผลสลากที่มักยึดเอาผลการออกสลากของหลายๆประเทศเช่นอังกฤษมาเลเซียและสหรัฐอเมริกาเป็นต้น 2. การทายผลกีฬาเช่นกีฬาฟุตบอล 3. การทายผลการแข่งขันทั่วไปเช่นผลการประกวดนางงาม และ 4. การทายผลเกมบ่อนคาสิโน การเล่นพนันออนไลน์เป็นธุรกิจที่เติบโตอย่างรวดเร็วในปี 2543 ถึง 2545 คาดว่ามีประมาณ 1,500 ถึง 1,800 เว็บไซต์ และเพิ่มขึ้นเป็น 2,300 ถึง 2,500 เว็บไซต์ในปี 2549 ในส่วนของรายได้ธุรกิจทั่วโลกมีการประมาณการไว้อยู่ระหว่าง 25,000 ถึง 30,000 ล้านบาทในปี 2549 และมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นเป็นเกือบ 16 ล้านล้านบาทในปี 2558 ผลกระทบต่อประเทศไทยนอกจากปัญหาทางสังคมในหลายด้านแล้ว ในทางเศรษฐกิจยังส่งผลให้มีปริมาณเงินมหาศาลไหลออกนอกประเทศและอาจเกิดปัญหาเงินเฟ้อตามมาในที่สุด
ผมก็ให้แก้ไขว่าเจ้าของบ้านเนี่ยต้องรู้สมมติผมเป็นเจ้าของบ้านผมให้เช่าไปผมบอกไม่รู้เลยคนเช่ามันเอาไปทำอะไรอันนี้คุณต้องรับผิดชอบด้วยเพราะฉะนั้นเจ้าบ้านที่เขาว่าเนี่ยมันมีสัญญาเช่าก็มาแสดงก็ไม่ถึงตัวเจ้าของแท้จริง
ก็ต้องรู้
ดังนั้นก็ขอให้ เจ้าของแท้จริงเนี่ยโดนไปด้วยคือเจ้าของอาคารเจ้าของที่ดิน
ตอนนี้ถ้าไปเปิดใหม่ก็หมายความว่าตัวอาคารมันก็ยังอยู่มันไม่ได้ถูกจัดการ
ยังอยู่แล้วก็ที่เดิม
ทั้งที่รู้ว่าเป็นแหล่งในการใช้เล่นการพนันนะฮะ
ครับครับ ครับ
พรบการพนันมันต้องไปอะไรมีการยึดทรัพย์มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องไหมฮะ
ถูกต้องตัวนี้แหละครับผมคิดไว้แล้วเหมือนหนังฝรั่งเอาเส้นเหลืองๆไปพัน เอาไหมอาคารสถานที่นี้ไม่ให้เข้าไปเนื่องจากตกอยู่ในการอายัดตรวจสอบ
อืม
ไม่อย่างนี้จับเช้าเย็นก็เปิดอีกจับเช้าเย็นก็เปิดอีกคุณจะเอาเจ้าหน้าที่ที่ไหนไปตรวจจับเขา
อืม
แล้วคนตกลงว่าคุณไม่ต้องไปปราบเรื่องอาชญากรรมเหตุยาเสพติดที่ร้ายแรงกว่าไหม
อืม
เพราะสังคมเห็นว่าการเล่นการพนันเป็นเรื่องที่ไม่ร้ายแรง ดังนั้นเมื่อคุณจะจับเนี่ยคุณก็ควรที่จะอายัดทรัพย์สินอาคารไปด้วย
เข้าใจว่าต้องเป็นเฉพาะบ่อนใหญ่ๆและเข้าข่ายที่ทางปปงจะไปเพราะมันเข้าฐานความผิดฟอกเงินเหมือนกันใช่ไหมฮะเรื่องการพนันแต่อันนี้เราพูดเฉพาะใหญ่ๆไม่เล็กๆปล่อยแล้วฮะทำเป็นตาข้างหนึ่งไหม
ใช่ครับ ก็นี่ไงนะครับนี่มันอยู่ที่ว่าสังคมเนี่ยก็ต้องมองไปถึงวิถีชีวิตธรรมเนียมที่เราจะพิจารณาไงว่าใหญ่เอาละครับจำนวนคนเล่นเมื่อวานนี้แล้วก็9คนวันก่อนเนี่ยคุณก็เห็นอยู่แล้วตาสีตาสานั่งคุกเข่าอยู่กับพื้นเนี่ยไม่มีนายทุนหรอกครับเห็นมาดูแป๊บเดียวเราก็รู้แล้วครับว่าใครจับใครมาประเด็นที่2วงเงินเนี่ย เมื่อวานนี้วันก่อนไปจับวงเงินเงินสด 30,000 โอ้โห
อืม
30,000 แต่ชิปมีเป็นล้านเอาแล้วเงินสดไปไหนหมด
อืม
เห็นไหม
ฮะ
มันดูน้อย
อืม
ทีนี้เราจะไปพิจารณายังไงว่าอันไหนเป็นบ่อนใหญ่อันไหนเป็นบ่อนเล็ก ดังนั้นเราก็ต้องมาดูจำนวนคนเล่นที่จับได้นะครับหรือว่าไปดูถึงจำนวนวงเงินที่จับได้ถ้าวงเงินเยอะคนเล่นเยอะถือว่าเป็นบ่อนใหญ่
ฮะ
แต่ถ้าการเล่นแบบวงเงินน้อยเล่นกันจับออกมาตัวนี้มันลำบากนะฮะที่กฎหมายจะพิจารณาได้เพราะมันมีช่องโหว่
อืม ครับตรงไหนฮะ
ยกตัวอย่างเช่นผมบอกว่าเฮ้ยงั้นมึงหลบไปสัก20คนสมมติเราตั้งไว้100ไม่ถึง100เป็นบ่อนเล็กอ้าวงั้นกูจับ99คน
อืม
นะโอเคไหมถูกไหมดังนั้นไม่ปัญหาว่าตัวเงินที่วางอีก
อืม
บางทีเงินวาง บอกว่าเงินเกิน100,000ไปถือว่าบ่อนใหญ่เอางั้นต่ำกว่า100,000สักบาทหนึ่งถือว่าเป็นบ่อนเล็กเหรอ
อืม
ผมมีพื้นมีข้อพินิจพิจารณาหลายอย่างฮะที่จะแก้ไขในพรบการพนันฉบับนี้ผมคิดว่าจำเป็นเป็นอย่างมากในปัจจุบันผมอยู่ในฝั่งนิติบัญญัติแล้ว
ครับ
ถ้าตำรวจเล่นโปลิสจับขโมยไปไล่จับอยู่ทุกวันเนี่ยผมแนะนำว่าจับได้หมดนะฮะผมมีข้อมูลบ่อนเยอะมาก
อืม
บางบ่อนถึงขนาดผมถ่ายคลิปไว้แต่ว่าผมไม่เอามาเปิดเผยคุณอริศักดิ์
ครับ อืม
ผมไม่มาเปิดเผยเพราะผมมาเปิดเผยแล้วอีก7วันอีก3วันมันก็เงียบไม่มีประโยชน์
อืม อย่างที่ไปเปิดในสภานั้น
ผมไปเปิดในสภาผมพูดวันอังคารขนาดพูดในสภาไม่ใช่พูดวงกาแฟนะ
ฮะ
วันศุกร์ตำรวจถึงจะเดินทางไปถึงอังคารพุธพฤหัสศุกร์แล้วไปถึงไปไงเรียบร้อยฮะเขาขนพรมขนฝ้าขนเกลี้ยงเลยเหลือแต่โกดังเปล่าๆ
อืม
มันเหมือนกับเสกขึ้นมาเลยนะ
แล้วยังไงฮะในเมื่อผู้ละเมิดกฎหมายกับผู้บังคับใช้กฎหมายรู้สึกมันไม่จูนไม่ตรงกันหรือยังไง
ไม่ตรงกันก็เพราะผลประโยชน์ไงครับ
ฮะ
เพราะผลประโยชน์ตรงนี้เนี่ยมันเป็นผลประโยชน์ที่มหาศาลขนาดวันละ2 ล้านนะคุณอดิศร
ครับ
บริษัทวันละ2 ล้านนี่มันไม่น้อยนะเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ต้องมีส่วนหนึ่งที่ต้องปรับปรุง
ครับ
นะครับ แล้วถ้าเกิดไปพิจารณาถึงที่สำคัญคือขอให้มันถูกกฎหมาย
การเปิดบ่อนเสรีเดี๋ยวกลับมาพูดกันเรื่อยๆบอกเห็นไหมเนี่ยบ่อนเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแล้วมันอยู่ใต้
ครับ ครับ
รัฐก็ไม่ได้อะไรพูดกันเป็นพักๆเรื่องคาสิโนเรื่องบ่อนเสรีเห็นยังไง
ครับ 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 สังคมดัดจริต
ยังไงครับ
สังคมไทยดัดจริตไงครับก็คือพอมีเรื่องขึ้นมาก็จะเอาให้ขึ้นมาผมบอกคุณอดีตจริงขนาดว่าหวยใต้ดินเอาขึ้นมาพักเดียวมันก็กลับไปลงไปเหมือนเดิม ทุกวันนี้บอกสิครับว่าไม่มีหวยใต้ดิน เอาถูกไหมครับเอาแล้วจะเอาหวยใต้ดินขึ้นมาข้างบนเอาขึ้นมาข้างบนเสร็จสักพักก็เอาลงไปใหม่ มันเป็นอย่างนี้แหละครับการพนันก็เหมือนกันนะ
ฮะ
คุณต้องปล่อยให้เล่นประเทศไทยเป็นอย่างนี้แหละครับทำไมมีอาโกโก้ทำไมมีพัดพงทำไมมีอาบอบนวดอยู่ใจกลางเมืองตรงข้ามโรงเรียนก็ปล่อยกันอย่างนี้นะครับแล้วไปเก็บภาษี
อืม
แล้วไปออกใบอนุญาตแล้วบอกไม่รู้ว่าข้างในเขาทำอะไรกัน
อืม
เอาอย่างนี้นะครับ
ฮะ
ที่นี่ก็เหมือนกันฮะการพนันที่นี่คุณบอกว่าเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาจะยุ่งแล้วพอเอาขึ้นมาปุ๊บมันก็มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องอีกจะให้ใครเข้าไปเล่นจะเปิดยังไงจะเก็บภาษียังไงจะเปิดที่ไหนบ้างใครจะยอมเที่ยวนี้ก็จะมีหน่วยต่อต้านทั้งหลายแล้วครับขึ้นมาบอกโอ้ยมันไม่เหมาะสมมันไม่สมกับประเทศไทยประเทศไทยเป็นเมืองพุทธอย่างนั้นอย่างนี้
อืม ครับ
ก็หลับตาปล่อยให้เล่นไปอย่างนี้แล้วกันแล้วเจ้าหน้าที่ก็รับกันไป
อืม
มันสังคมมันเป็นอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นถ้าถามผมวันนี้เราก็อย่าไปทำเลยตราบเท่าที่ทำได้แล้วกัน
ฮะคือพูดไปก็เปลืองตัวทำนอง
เรื่องครับครับนี่บอกโอ้ยนี่คงใช้สนับสนุน
อืม
นี่แหละไอ้พวกนี้เนี่ยสนับสนุนขึ้นมาแล้วเห็นไหม
อืมครับ
ครับ
คุณชูวิทย์ประกาศเอาไว้เลยนะฮะว่าจะทำสงครามกับอบายมุขอย่างจริงจังนะฮะในปี 2555 คือปีหน้าปีใหม่ไปเนี่ยจะทำอะไรในฐานะสส
คุณอดิศักดิ์ครับผมเป็นสสผมเบื่อมากในสภามันมีอยู่สองฝั่ง ฝั่งพระรามกับฝั่งทศกัณฐ์ มีสองฝั่งเท่านั้นนะไม่มีฝั่งอื่น
ครับ
นะแล้วผมก็อยู่ตรงกลางลำบากด้วยต้องไปพอพูดทางนี้ก็เข้าข้างทางนี้เอางี้ผมว่าผมปี 2555 เนี่ยมาทำเรื่องอบายมุขเป็นประโยชน์กับสังคมดีกว่า
อืม
ผมพูดเรื่องการเมืองก็มีประโยชน์คนไหนจะทำอะไรจะไปทำพาสปอร์ตทีนึงจะอะไรที่คุณก็จ้องเล่นแต่คนนี้คนเดียวแสดงว่าพรรคนึงเนี่ยจ้องเล่นคนเดียวดังนั้นเรามาทำอะไรก็ทำเรื่องอบายมุขซะผมเห็นว่า ปีหน้าเนี่ยทุกๆ15วันผมมาแถลงข่าวได้
อืม
ไม่ใช่เรื่องบ่อนอย่างเดียวไม่ใช่เรื่องซ่องอย่างเดียวเรื่องยาเสพติดก็ได้ใช่ไหมเรื่องสถานบริการซึ่งไปเปิดแล้วปล่อยปละให้เยาวชนเข้าไปแล้วไปเล่นยากันข้างในเปิดตี
ฮะ อืม
4 ตี 5พระบิณฑบาตออกมาแล้วเพิ่งเลิก
อืม
ทำไมตำรวจปล่อยปละตำรวจไม่รู้ได้ยังไง ผมก็พูดได้
อืม
บ่อนการพนันแห่งนี้เนี่ยมันเปิดโอ้โหผมถ่ายคลิปไว้เอามาให้ดูด้วย
อืม
ถ้าตำรวจทำผมก็ไม่เปิดคลิปถ้าตำรวจไม่ทำผมเปิดคลิปคุณถูกย้ายเอาไหม
อืม
อ้าว
ฮะ
อย่างนี้แหละครับดีกว่าไหมไปสังคมได้ประโยชน์มากกว่าไหมที่ผมไปวิพากษ์วิจารณ์อยู่คนเดียว
อืมอืมแต่ว่าในแง่ของสสคือฝ่ายนิติบัญญัติด้วยมองในเชิงโครงสร้างกฎหมายไหมจะจับเรื่องไหนอย่างพรบการพนัน
ครับ ผมยกตัวอย่างพรบการพนันไปแล้วผมขอยกตัวอย่างอีกนิดหนึ่ง
ได้
พรบสถานบริการคุณรู้ไหมว่าถ้าคุณจะตั้งสถานบริการเนี่ยอายุเท่าไหร่ตั้งได้ กฎหมายระบุว่าอายุ20ปีบริบูรณ์
20เท่านั้นนะฮะ
เอา นั่นน่ะสิ 20 เท่านั้นอ่ะเสร็จแล้วผมทำยังไงจำคดีซานิก้าได้ใช่ไหม
ก็ยังเด็กอยู่นะ ครับ
ผมก็ตั้งให้เด็กรับรถมาถือใบอนุญาตแทนผมมันอายุ22ปี
อืม
ถูกต้อง
ครับ
เสร็จแล้วเวลามีเรื่องอะไรก็บ่อยไปไอ้กอไม่เกี่ยวกับผมมันเป็นเจ้าของสถานบริการมันเป็นเจ้าของใบอนุญาต เห็นไหมล่ะครับ
แต่จริงๆข่าวบอกว่าสถานบริการก็ไม่ได้เปิดง่ายๆเพราะว่าต้องจ่ายกันเป็นล้านๆกว่าจะได้ใบอนุญาตและใบอนุญาตก็ไม่เปิดกันอีกแล้วช่วงหลังมันยังไงเนี่ย
คุณเชื่อไหมเหมือนผมอ่านลายมือตัวเอง คุณเปิดไม่ได้เหรอเดี๋ยวผมจัดการให้คุณเดี๋ยวผมวิ่งเต้นให้จนได้แล้วกันทำไมทองหล่อทำไมเอกมัยไอ้ตรงนั้นไม่ได้อยู่ในโซนนิ่งคือต้องเรียนให้ทราบว่ากฎหมายโซนนิ่งเนี่ยมีอยู่3โซนในกรุงเทพมีแถวรัชดาเพชรบุรี RCA แล้วก็มีแถวบางรัก3โซนเท่านั้น
ครับ
แสดงว่านอกนั้นเอกมัยทองหล่อไม่เกี่ยวแต่มันเปิดกันเดือนละวันเดือนละแห่งเดือนละแห่งเดือนละแห่ง
อืม อืม ครับ
แล้วเปิดไปได้ยังไง
อืม
ผมสงสัยตรงนี้
เพราะฉะนั้น
เสร็จแล้วถ้าคุณอยากจะเปิด
ครับ
ก็แสดงคุณต้องใต้ดิน
ไม่มีอะไรอยู่บนดินสักอย่างประเทศนี้
คุณต้องใต้ดินเปิดได้ถึงตี 5เลย
อืม
ทำเป็นขายอาหารบังหน้าหน่อยเสร็จแล้วตอนดึกคุณก็เล่นเพลงไป
ครับ
เห็นไหม
ครับเพราะฉะนั้นจะแก้ถ้าจะแก้พรบสถานบริการจะแก้จุดนี้จุดไหนฮะอายุเหรอ
ต้องแก้ ต้องแก้เรื่องสถานบริการต้องแก้เรื่องอายุต้องแก้เรื่องการตั้งสถานบริการเจ้าของกับผู้ที่ถือใบอนุญาตเนี่ยต้องเป็นบุคคลคนเดียวกัน ลักษณะนี้ผมเพิ่งคุยกับเจ้าหน้าที่ที่จะยกร่างพ.ศ. 2509 ก็นาน ยิ่งถ้าพรบการพนันยิ่งนานใหญ่เลยครับ249 กว่านะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบัน 2554 แล้วปีหน้า 2555 อีกไม่กี่วันเนี้ย
ฮะ
แล้วคุณจะเอากฎหมาย 60-70 ปีโดยที่ไม่ปรับปรุงเนี่ยผมว่าไม่ไหวนะ
คราวนี้เฉพาะประเด็นเรื่องเจ้าของอย่างเดียวแหละเรื่องสถานบริการมันมีเรื่องอื่นอีกฮะเช่นต้องโซนนิ่ง เช่นต้องจัดระเบียบให้มันอยู่ในสิงคโปร์ทำ
ประเภทนะประเภทนะ
ครับ
ประเภทสถานบริการ
ครับ
นะฮะประเภทสถานบริการถ้าเขาขาย ดนตรีจริงๆอันนี้จะไปห่วงเขาทำไมมันเป็นสิ่งที่ดีดนตรีจรรโลงโลกคุณจะไปเปิดดึกหน่อยก็ไม่มีปัญหาสิงคโปร์เขาเปิดตี 5คนกินไวน์ฟังเพลงแจ๊สเห็นไหมแต่ของเรามันไม่ได้เขียนนะเพราะฉะนั้นเราต้องปกป้องทั้งคนที่ไปเที่ยวด้วยคนดีๆที่เขาไปเที่ยวก็มีคนต่างบ้านต่างเมืองคุณอะไรจากใครเขาอยากจะนอนหัวค่ำบ้างไม่มีหรอกครับมาต่างบ้านต่างเมืองเขาอยากจะเที่ยวอยากจะเห็น
อืม
เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องแก้ไขเช่นกันนะ
ครับผมครับจริงๆแล้วในประเทศไทยมันมีเรื่องเกี่ยวข้องกับแหล่งสถานเริงรมย์อบายมุขอะไรเนี่ยมากมาย
เพราะว่าประเทศไทยเป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นเมืองที่มี service มีการบริการที่ดีคนเข้ามาเที่ยวเขาก็อยากดูอยากเห็น เราไม่ใช่เป็นอุตสาหกรรมเก่งหรอกครับเกษตรกรรมก็ไม่ได้เงินเยอะแต่เรื่องการบริการเนี่ยไม่ต้องมีอะไรครับมือเปล่าฮะ
ครับ
มือเปล่าทำเงินให้ประเทศได้ 60-70% นะฮะ
แต่คนที่เขาธรรมะธรรมโมเขาจะบอกว่าประเทศไทยเราจะเอาจุดแข็งทางด้านนี้จริงๆเหรอฮะ
ดังนั้นต้องมีกรอบผมถึงบอกไงกรอบที่เราตั้งมาไม่ถูกพรบการพนันเนี่ยนะผมว่าต้องแก้ไขอย่างมากเลยไม่งั้นนะตำรวจจะจับบอลอย่างเงี้ยผมนึกเมื่อไหร่ทึกถึงท่านผบชนนึกทีไรทึกถึงท่านผบชนท่านผบชนบอกก็จะเปิดอีกก็จับอีก
อืม
โอ้โหผมว่าท่านตั้งต้องกองกำลังฮะต้องตั้งกองกำลังกองบังคับการการพนันฮะโดยเฉพาะเลยนะครับท่านจับได้ทุกวันเลยครับ
<laughs> กลายเป็นว่านี่ธุรกิจที่อยู่ใต้ดินมันใหญ่โตธุรกิจบนดินมูลค่ากันเท่าไหร่อะไรต่างๆนี่มันต้องไปนั่งดูกันใหม่ทั้งหมดนะครับประเทศนี้นะ
แล้วเราก็ต้องเพิ่มงบประมาณ
ครับ
ที่จะต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปตามจับอยู่ทุกวัน เราพร้อมจะทำอย่างนั้นหรือเปล่าในเมื่อมีอาจจะมีกิจกรรมอย่างอื่นที่ร้ายแรงกว่ายาเสพติดอาชญากรรมประเภทอื่นอย่างนี้สังคมพิจารณาเป็นสีเทาฮะ
อืมครับ
ไม่ได้เป็นสีดำฮะ
มันเกี่ยวโยงกันไหมฮะกับเรื่องอาชญากรรมเรื่องอะไรพวกนี้ไม่ต้องพูดนะมันเกี่ยวโยงอยู่แต่ว่ามันเป็นเครือข่ายใหญ่โตแค่ไหนประเทศไทย
โอ้โหถ้าประเทศไทยนี่ผมเคยทำเรื่องธุรกิจสีเทาหรือธุรกิจที่อยู่ใต้ดินเนี่ยมันปริมาณใหญ่โตกว่ามากเลยครับธุรกิจที่ไม่ได้จ่ายภาษีธุรกิจที่โตโดยที่ไม่มีธุรกิจกลางคืน ธุรกิจสถานบริการธุรกิจการพนันธุรกิจหวยธุรกิจต่างๆเนี่ยที่ไม่ได้จ่ายถ้ารัฐเนี่ยทำให้ถูกต้อง
ครับ
สามารถนำเงินก้อนนี้มาพัฒนาประเทศได้อย่างสบาย
ครับผมอ่ะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่วันนี้คุณชูวิทย์ได้ออกมาแสดงบทบาทชัดเจนว่าจะต่อสู้กับเรื่องของอบายมุขนะครับปีหน้านี่จะลุยค่อนข้างเยอะทีเดียวนะฮะประกาศเอาไว้แล้วมีอะไรอยากจะทิ้งท้ายกับคนดูทางบ้านไหมฮะกับงานสสที่จะมุ่งไปข้างหน้าครับ
คือเรียนให้ทราบอย่างนี้ผมเป็นพรรคเล็กคุณจากผมไม่ใช่พรรคใหญ่ดังนั้นการทำงานของผมไม่สามารถทำได้อย่างพรรคใหญ่ๆเขาไม่ต้องเอ่ยชื่อนะครับพรรคผมมีอยู่4ผมรวมเป็นคนที่4ดังนั้นผมต้องทำปัญหาเฉพาะกิจ ปัญหาสถานอบายมุขอย่าไปคิดว่าผมไปตีเมืองขึ้นผมเอามาแล้วผมจะไปเรียกรับผลประโยชน์ขอทีเถอะครับขอให้ผมได้ทำงานก่อนแสดงผลงานให้ท่านเห็นก่อนที่ผ่านมาผมก็ทำให้เห็นแล้วบางคนก็ไปว่าว่าผมไปจัดฉากย้ายผบ.ตร.ผมบอกสังคมได้ประโยชน์หรือเปล่าผมยังไม่รู้เลยผมไปจัดฉากตรงไหนแล้วผมได้ผลประโยชน์อะไรดังนั้นปีหน้าเนี่ยขอให้เป็นปีที่ประกาศสงครามกับอบายมุขจริงๆทุกๆ15วันเอามาเปิดเผยมีบ่อนการพนันที่ไหนถ่ายรูปไว้ที่ไหนทุกๆ15วันมาพูดว่ามียาเสพติดที่ไหนทุกๆ15วันพูดที่สถานบริการที่ไหนมันทำไม่ถูกต้อง ปัญหาต่างๆเหล่านี้สังคมได้ประโยชน์มากกว่า ผมคิดว่าขอโอกาสผมทำเถอะครับพรรคผมก็ไม่ใหญ่แต่ถ้าผมไปทำหลายปัญหาผมคงทำไม่ได้ ไว้คราวหน้าท่านเลือกผมเยอะๆแล้วกัน
ครับผมเอาละครับนี่ก็คือเรื่องราวของคุณชูวิทย์ KamolDavis วันนี้นะฮะได้แสดงตัวชัดเจนว่าจะลุยงานเรื่องอะไรในฐานะสสหัวหน้าพรรครักประเทศไทยวันนี้ขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณครับ